การติดโรคมาจาก อย่างกรณีหมูเนื้อหมูหมูดิบ แล้วก็ เราก็จะเห็นว่ามีปัญหาเรื่อง โรคหูดับ โรคหูดับก็มีการเสียชีวิต
เขียงเขาไม่ได้ใช้เลยค่ะ
ช่วงนี้นะครับโรคติดเชื้อหูดับหรือ Streptococcus suis นะครับเพิ่มจำนวนขึ้นจาก 12 รายตอนนี้เพิ่มเป็น 17 รายนะครับก็ถือว่ามีจำนวนที่เพิ่มขึ้นสูงโดยเฉพาะในเขตอำเภอเมืองและก็ภูเพียง หลายรายที่เราสัมภาษณ์แล้วถึง 5 รายนะครับบอกว่ากินลาบที่เป็นใส่เลือดนะครับจากร้านบางแห่งในเขตเทศบาลดังนั้นวันนี้เราก็เลยต้องมาตรวจสอบนะครับแล้วมาดูวันนี้เราก็ได้มีการเก็บเลือด เก็บเนื้อหมูและเก็บชิ้นส่วนของลาบแล้วก็ไปป้ายดู ตรวจเชื้อนะครับในถังน้ำแข็งที่เก็บเนื้อหรือเลือดต่างๆนะครับเพื่อนำไปเพาะเชื้ออย่างไรก็ดีโดยปกติแล้ว เวลาที่กินเนี่ยนะครับตั้งแต่ 17 สิงหาถึง 1 กันยาเนี่ยอาจจะเชื้ออาจจะหมดไปแล้ว นะครับอย่างไรก็ดีเราก็มีการแนะนำในการที่ให้ร้านค้านะครับก็งดการขายลาบดิบนะครับขอให้ปรุงให้สุกแล้วสามารถที่จะขายให้กับคนต่างๆได้เนื่องจากว่า ทำอย่างนี้จะปลอดภัยทั้งผู้ขายแล้วก็ผู้ที่ซื้อไปด้วย ถึงแม้ว่าในกรณีที่อาจจะมีกฎหมายเรื่องของการที่ รับประทาน ขายอาหารนะครับลาบดิบปรุงดิบต่างๆนี่นะครับก็ไม่ได้ห้ามนะครับแต่ว่าถ้าขายแล้วเกิดมีปัญหาขึ้นมา ผู้ที่ขายอาจจะต้องรับผิดชอบครับดังนั้นการที่ให้ขายแบบปรุงสุกโดยสมัครใจน่าจะเป็นทางออกในการที่ทำให้ร้านค้าต่างๆสามารถที่จะมีความปลอดภัยทั้งผู้ขายและผู้กินได้ครับ
มีอยู่ต้นฤดูฝนทุกปี เสร็จแล้วก็เรื่อง กินดิบเนี่ย กินดิบบางอย่างโรคบางอย่างอย่างเช่นปลาเป็นอาจจะเป็นพยาธิใบไม้ในตับซึ่งอาจจะก่อผลระยะยาวแต่ลาบหมูเนี่ยผลมันมีความรวดเร็วและชัดแล้วก็ทำให้เกิดการเสียชีวิตได้ด้วยมันไม่ใช่เรื่องตลกนะครับบางทีบอกว่าหูดับก็ดีเหมือนกันนะจะได้ไม่ต้องยินเสียงเมียบ่นอะไรอย่างนี้
รุนแรง อืม
มันอาจจะเป็นการพูดเล่นแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันเป็นเชื้อ Streptococcus suis ซึ่งมันมีผลต่อร่างกายและทำให้คนเสียชีวิตได้
อย่างที่ท่านรู้มีบุคคลสำคัญของสังคมเนี่ย
ครับ
ป่วยด้วยโรคหูดับเนี่ยแล้วก็บอกว่าฮะ
ผมไปเยี่ย มมาเสร็จแล้วเขาก็บอกว่าตอนแรกก็เห็นนายกขึ้นป้ายก็หัวเราะขำๆ
ฮะ อ่า ครับ
แต่พอมาเจอกับตัวที่เข็ดแล้วไม่เอาอีกแล้วนะครับ
ฮะฮะ มันคงทรมานนะดู
มันก็เกือบตายอ่ะนะเกือบตายอายุ60แล้วจะมาเสียชีวิตเพราะ
ครับครับ
โรคหูดับแล้วก็เป็นที่เล่าขานกันน่าอับอายนะครับ
ครับผม
ก็วันนี้ทางคุณหมอบอยทางเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลเจ้าหน้าที่ของสาธารณสุขเองของกองสาธารณสุขเองก็มาให้คำแนะนำ
ครับ
ครับแล้วก็สิ่งที่เราต้องการก็คือว่า ผู้ขายเองเนี่ยถือว่าเป็นผู้มีความเสี่ยงต่อการถูกดำเนินคดี
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องตัดสินใจเลยว่าฉันคั่วให้
ฮะ
นะครับแล้วก็แนะนำต้องให้คำแนะนำถ้าจะดิบไว้แล้วไปใส่ตู้เย็นไว้สุดท้ายก็ต้องบอกให้คั่วนะเพราะว่าโอกาสเสี่ยงในช่วงนี้เนี่ยมันเกิดเหตุ
ครับ
และการสื่อ